ครับพี่
หายไปไหนมาน้อง
ไปไหนครับพี่
ไปวิ่งมาเหรอโชค
เอ้ยหายไปไหนมา
ป้ามาโปกระหล่
ไปวิ่งมาดิไปวิ่งมาดิ
เชี่ย ปวดหัวเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป้า
สวัสดี
โชค
ครับ
ครับปวดหัวเลย
โชค
ำครับพี่ดับ
เอ็งไปวิ่งมาเปล่า
จริงพี่ ผมวิ่ง2 กิโลอ่ะ
วิ่งลดน้ำหนักใช่ไหม
โอ้โห
แต่มันไม่ลดนะ
เอ้าทำไม เอ็ง
พี่แจ็คสวัสดีครับพี่
เอ็งวิ่งออนไลน์หรือเปล่า
สวัสดีครับ
ผมวิ่งบนรถอะไรเงี้ยพี่
เอ้า คืออะไร
พี่วิ่งเยอะไหมพี่ดับ
โอ้50 กว่าโลอะน้องเวลาวิ่งอะ
50 โลเลย
พี่ดาบใส่ผ้าปิดตาพี่มองเห็นไหมพี่
ชิลน้องชาย
พี่ดาวมันอยู่ในหมวดหน้ากากเหรอครับพี่
เกาะอยู่ในเกาะครับ
โอเค
เดี๋ยวในเกาะเลขสุดท้ายเลขสุดท้ายเกาะเลขสุดท้าย
โอเคพี่ได้
เหมือนนินจาเลยพี่พี่ชาย
ไม่มันทำเลสิกมาไอ้เหี้ยเนี่ย
หล่อพี่
โอ้โห
คือหล่ออะเอาง่ายๆอะคือหล่อไหมอะ
เออหล่อก็หล่อ
เพื่อนเขาเรียกผมว่าเขามีตัมเปอร์ได้ไงวะ
พี่จับกูภาพไหมพี่
ครบป่ะ20อะถึงป่ะไม่ถึงนะกูดูจากแค่กูเคยยืนดูกูก็คิดไม่ถึงอะนะหนึ่งอ่ะ
เพื่อน
ตามมาเลยตามเพิ่มเลยเอ้ยพิมพ์ในดาวแชทตามเพิ่มมาเหรอ
พิมพ์ไปแล้วครับอะ
จับกูภาพไหมพี่
มาแล้วครับพี่
ผมไปแจ้งความมาแล้ว
คุ้มหาไหม
เออมึงจับกลุ่มห้าไงวะกลุ่มหนึ่งสองกลุ่มหนึ่งสามกลุ่มหนึ่งหนึ่งเออ
เนี่ยกลุ่มเราเลยสามละ
เอออ้าว
อ่ะละอ่ะ
อ่ะเออ
เฮ้ยเอาดีมีแค่นี้เหรอโดนนะนี่
ยิง
มีแค่นั้นโดนนะ
ยิงเล่นยิงหน่อยอ่ะติดคิวกันเหรอ
เท่มันติดคิวนะติดคิวอะติดคิวมันแต่มันก็ไม่ควรติดนะเว้ย
แก๊งเราใช่ไหมถึงแก๊งเราใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ควรติดไม่ควรติดเพราะว่ามันควรเข้ามาก่อนอะก่อนเวลา
ใช่มัน
ติดคิวอยู่เต็มแล้ว
คนเข้ามาแต่ก่อนตอนเนี้ยตอนเรียน
ไอ้เหี้ยขยะทากะหลับคาคอม
ใช่เหรอ
อะไร
แล้วมันโดน500,000 ไหมเนี่ย
ผมให้มินเตะไปแล้วพี่
โดนปรับปะ
ไม่โดนพี่เขาบอกว่าถ้าเอ๋อจนเหม่ออะเอ้ยถ้าเหม่อจนเอ๋ออะโดน500,000
แล้วเดี๋ยวฟาร์มให้ฟาร์มด้วยนะอาเธอร์เดี๋ยวให้อาเธอร์บอกว่าให้ฟาร์มแบบว่าของประจำตัวกันได้เลยนะ
ได้ครับอะ
เริ่มได้เลยครับ ส่วน บางคนเนี่ย เราเอามาช่วยเล่น Adopt เดี๋ยวแบบค่อยดูอีก คือบอกไอเดียแจ็คก็คือแบบ
ก็ดูไปก่อนใช่ปะ
เราต้องวัดกันอีกทีอ่ะใช่ว่า ใช่เพราะแบบคนมาคัดมันก็เป็นร้อย
คนที่ไม่ได้เข้ามาอีกอะไรอีก
ก็ดูไปว่าใครมีไฟ
เออดู
ว่าจะอยู่แบบในรายชื่อในอยู่ในสล็อตเราหรือเปล่าที่เราเอาเข้า
เออ ได้เพื่อนได้
เนี่ยพอเรามาแล้วมีประมาณ18
มาแล้วครับ
ใครที่แบบอยากอยู่จริงๆมันดูออกเพื่อน
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็คือเอามาเล่นนะช่วย airdrop เฉยก็ดูกันเรื่อยๆตัดสินใจกันอีกทีนึง
กูอยากเหนื่อย
ไม่อยู่หรอเบียร์โทมัสอ่ะ
กูไม่ทำเหี้ยอะไรกูเหนื่อยเออใช่มันโคตรเหนื่อยไม่ใช่เพื่อนไอ้เหี้ยน่ะไปเถียงใครไม่รู้
เรามี18
เอ้ยพี่ยูเป็ดไปไหนอ่ะ
โอ้ต่อตั้งแต่2 ทุ่มครึ่งอ่ะ
ติดคิว
ใช่เหรอติดกี่คิวครับติดคิว
มันต้องยัดคิวด้วย
มันต้องย้ายคิวย่านอ
ยัดคิวอีก
แบบ
ผมไม่ติดคิวเพราะผมมี
เหมือนว่า
โดดทีนึงเขาโดดทีนึงโดดทีนึงโดดทีนึง
เข้าแต่2 ทุ่มครับผมกดเข้าแต่2 ทุ่มผมหลุดไปรอบหนึ่ง
คือเหมือนว่าแบบ
ยัดคิว100อ่ะ
เออใช่คือคิวมันต่อได้แค่100คิว get ป่ะเพื่อนคือมัน
ดาวอย่าเต้นดาวไอ้ดอก
มากกว่า100
เต้นดาวไอ้ดอกดาวอย่าเต้นดาว
พี่ดาว
ไอ้ดาวไอ้ดอกอย่าใช้อีโมด
ผมไม่ติดคิวผมมี point 1,000
ครับ
มินเติม รวยไหม
เฮ้ยสัตว์
เอ้ยถ่ายรูปมัน
มันไม่ต่อคิวมันก็ต้องยัดคิว
มันถ่ายรูปเดินมาถ่ายรูปมัน มาขอแบบว่าไม่เอาแบบหน้ากระดานอะ แจ็คได้ขึ้นมาเพื่อน
ได้ได้
นออย่าแอคนอ
เดี๋ยวกระทืบไอ้เหี้ยนั่นตัวแรกเลยพี่แจ็คไอ้เหี้ยนั่น
อย่าแอคเพื่อน
มึงอะแอค เอ้ยแต่มึงหน้าเหมือนคนในทีมกูคนหนึ่งเลยวะ
ใครวะ
พี่ดุยอะไอ้อะหน้าคนเหมือนอะ ไอ้เหี้ยเล่นกอล์ฟเขาอีกนะมึง
แต่ยูติดคิวปะยูเป็ดอะ
โอเค
มุมข้างหรอ
นี่น่าติดแล้วเลยพี่
มุมข้างหรอมุมข้างหรอคือมันต้องยัดนะเพื่อน get ป่ะ
เออ
คือเขาอาจจะมี point แต่ว่าเขาต้องยัดนะเพื่อน
เออเข้าใจอยู่อ๋อมันต้องยัดอีกทีนึงเหรอ
เพราะคิวมันเยอะจัดใช่ใช่
ยัด100คิวไง
คือยังไงวะมันคือสองชั้นเหรอหรือว่าไงเพื่อน
ใช่สองชั้นมีคิวสองชั้น get ป่ะเพื่อน
โอ้โห
คือข้างหน้าข้างหน้าเออนั่นแหละ
ใช่นอต่อตั้งแต่2 ทุ่มครับป้าผมบอกเลยว่า
ก็ยัดประมาณ20 นาทีครับผมกดยัดเรื่อยๆอ่ะ
โอ้
กด F8 ยัด F8 ยัด F8 ยัดใส่ P ยัดอ่ะไม่ติดร้อยติดร้อยติดร้อย
อ๋อถ้ายัดได้คือถ้ามี point เข้าได้เลยใช่ปะ
ก็คือถ้ามี point ก็จะไปต่อคิวต่ออีกรอบ
ใช่ก็จะต่อคิวรอบต่ออีกรอบหนึ่ง
โอ้โห
ต่อคิวอีกครึ่งชั่วโมง
แต่ยัดได้ยากเพื่อนมันต้องแบบกดตลอดอ่ะ
บ้าจัดเลยวะ
ผมคุยข้ออยู่แป๊บนึงนะ
พี่อนาคตเมืองจะไปไม่ต้องถามทีมงานฝั่งพี่ตูนนะครับเดี๋ยวรอพี่ตูนมา stream ก็ลองไปถามแกดูนะเผื่อแกมา stream นะถ้าวันไหนแก stream ก็ฝากไปถามแกนะ ถ้าสมมติวันไหนพี่
ก็เดี๋ยวเริ่ม
ไปถามแก
เริ่มฟาร์มของตัวเองด้วยนั่นแหละครับ อย่างที่บอกก็คือตรงนี้นะครับ ก็ไม่ได้แบบว่าชัวร์เป็นตัวจริง 100%ของแก๊งนะ ก็ต้องดูกันเรื่อยๆ ไม่ได้การันตีว่าแบบจะอยู่ในสล็อตหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ดูกันไปเพราะว่าอย่างที่บอกอะคนอยากอยู่ตรงนี้อยากยืนตรงนี้มันก็มีเยอะนะครับ ก็ ดูกันที่ความพยายามไป ความอยากอยู่ความมีไฟดีกว่า
จูวอนบอกเงินแดง rate 10เพื่อน
โอ้โห
โอ้โหไม่ก็
ทำเองดีกว่าทำเองดีกว่า
อันนี้เราถึง20ป่ะ ถึงไหมเอาเถอะ
ตรงนี้มี18ครับ18ครับ
rate 10นี่บ้าปะวะบ้าวะ rate 10เนี่ย
บ้ามาก
บ้าดิพี่
เออ
บ้านี่คือไงถูกหรือแพง
ค่าเงินมัน
มาใส่เรามาใส่เรามาใส่เรา
เอ้ยดาบดาบมันเอามึงไอ้ดาบ ไอ้มันโดนปรับไปดาบโดนปรับมันบัฟมันบัฟมันโดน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 
เฮ้ยหมัดผมออกอะ
หนูดับคนไหนวะดับเมื่อกี้นี้ดับ คนไหนก่อนล็อกกูนะโหลหน่อยดิเคลียร์ดับ ตายตายดับคนไหนวะดับ
ต่อยไปเลยต่อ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 ย
อย่าลืมตัวกันด้วยอย่าลืมตัวกันอย่าลืมตัวกัน
ต่อยหน่อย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 
อย่าลืมตัวกันอย่าลืมตัวกัน กันนะเว้ยอย่าลืมตัวกันนะเว้ย
โหผมหมัดออกอ่ะ
เยอะ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เขาบ้าเดี๋ยวพี่
หมัดไม่ออกเลย
เฮ้ยนอนโดนอ่ะน้องโอ้เสียงก่อนน้องรักของพี่
นั่ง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  ไอ้ผมชนกันแล้วพี่ชนกันหน่อยไหมพี่ผมชนกันแล้วพี่ชนกันหน่อยพี่ผมชนกันแล้วผมชนกันแล้วพี่ชนกันหน่อยพี่ผมชนกันแล้วพี่ชนกันหน่อยพี่ผมชนกันแล้วพี่
เราเฟี้ยวอยู่นะยิงครบเลยเรายิงครบเลยขนาดบวกไปแล้วชุดนึงยังไม่มีใครตายนะนั่ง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 เดินเดินทางนี้หน่อยเดินทางนี้หน่อย
นอไหวป่ะเพื่อน โอ้โห
เลือดร้อยเลือดร้อยผม
แต่เราก็เสียเปรียบอยู่ดีเฮ้ยระวังวงบีบวงบีบ
ดูเดินหน่อยครับดูเดินหน่อยเป็นไรปะล่ะ
มันที่ภาพไม่ตก
โอ้จ่ออย่างงี้ก็ลุกขึ้นมาต่อยเลยก็ได้ครับ